มาเจอนะครับ มาเจอแปลกๆนะครับ นี่อะไรนะครับ โอ้โห <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> วันนี้พามาเที่ยวเอเชียเทคนะครับ ต่างชาติเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ นั่งอยู่ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับทางนี้ ชิงช้าสวรรค์ คู่กับเอเชียเทคนะครับ ทางนี้ฝั่งนี้นะครับ แต่อีกฝั่งจะเป็นสุรสิกสกายไฟเออร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับกำลังหมุนอยู่เลยนะครับ กำลังหมุนอยู่นะครับ สูงมากเลยนะครับ หน้าชิงช้าสวรรค์นี่ก็มีขายนะครับ ขายขนมปังนะครับ แล้วก็ขาย ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ไม่ใช่ครับ น้ำปั่นมะม่วงนะครับ เป็นไอศครีมมะม่วงนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะครับปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่าง ก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ นี่ครับต่างชาติเยอะมากเลยนะครับ โอ้มีทีมงานนักเรียนนะครับใส่ชุดสีเขียวมานะครับ น่าจะถึง20 คนนะครับ อยู่ทาง ซื้อปี้นะครับ ขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ น่าจะขึ้นขี่ชิงช้าสวรรค์นะครับ น่าจะเป็นคนไทยนะครับ มี ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะครับ นี่ครับนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะครับ มาเยอะมากเลยนะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานเสื้อสีม่วงนะครับ คนเป็นศาสนาอิสลามนะครับ วันนี้เยอะมากเลยนะครับ ต่างชาติเยอะมากวันนี้นะครับ เดินกันไปเยอะมากๆเลยนะครับ ชิงช้าสวรรค์นี่ก็ เด่นมากๆเลยนะครับ คนไทยก็ชอบมากเลยนะครับ ชิงช้าสวรรค์เอเชียเทคนะครับ พวกนักเรียนนะครับ น่าจะพามาเที่ยวเปิดหูเปิดตากันนะครับ อยู่ทางชิงช้าสวรรค์นะครับเนี่ยต่างชาตินี่ก็เดินกันยกใหญ่เลยนะครับ ฝรั่งนี่ก็สวยงามมากเลยนะครับ แล้วมาเจอนี่ครับ มาเจอแปลกๆนะครับ นี่อะไรนะครับ โอ้โห <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> พี่เขาเล่นนะครับ พี่เขาเล่น ทางนี้เป็นทางเข้าออกนะครับ บ้านผีสิงนะครับ นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ <laughs> ทางนี้เดินไปทางท่าเรือนะครับ ท่าเรือเอเชียทิกท่าที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเจอนี่นะครับ ชิงช้าม้าหมุนนะครับเอเชียทิก นี่ครับ ชิงช้าม้าหมุนต่างชาติ ต่างชาติเยอะมากนะครับ คนไทยก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ เดินกันยกใหญ่เลยนะครับ ทางนี้ก็เป็นหม่องซื้อตั๋วนะครับ จักเท่าใดนะ จักบาทลืมแล้วเขาว่าไง
Yang badut itu.
เขาไม่ได้ติดป้ายไว้นะ อ๋อ100 บาทนะครับ นี่ครับ100 บาทเองนะครับ โอ้กล้องเขาไทยโฟกัสไม่ทันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้จะพาเดินไปทางท่าเรือที่หนึ่งเอเชียเทคนะครับทางนี้